ก็ขอขอบคุณพระเจ้าครับที่ได้มีโอกาสมาเป็นพยานเพื่อเป็นถวายเกียรติแด่พระองค์นะครับ เมื่อคืนนี้ นะครับ พระเจ้า รักษาหัวเข่าของผมนะครับในการประชุมในคำเทศนาในการ โดยที่ ก่อนเมื่อเริ่มการประชุมเนี่ยอาจารย์ได้บอก คืนนี้จะมีการเจิมเป็นพิเศษในด้านการรักษาโรค เจิมพิเศษในด้านต่างๆที่เราต้องการนะครับ ก่อนที่ผมจะมา ตอนที่ผมมาจากกรุงเทพ ผมมีอาการเจ็บหัวเข่า แล้วก็ มันก็เริ่มเป็นนะครับ นี้อาการอย่างนี้เนี่ย ผมก็รู้สึกว่าอายุมันก็เยอะแล้ว โอกาสที่จะเป็นเนี่ย มันจะมากขึ้นหรือเปล่า นะครับผมก็คิดว่าเดี๋ยวจะมาหาปรึกษาพี่น้องในโบสถ์ว่าใครมีประสบการณ์ด้านนี้นะครับ แต่ขณะที่มานั่งฟังคำเทศนาอยู่เนี่ย เป็นเรื่องราวที่อาจารย์เทศพูดถึง ความ สิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมให้เรา สมบูรณ์แข็งแรงดีในทุกด้านนะครับ แล้วก็มีพูดถึง คำพูดของเรา จะเป็นการกำหนดขอบเขตชีวิตของเรานะครับแต่เรื่องเหล่านี้ก็ย้ำเตือนเราซึ่งเราก็ได้เรียนรู้มาแล้วนะครับ ขณะที่เป็นเนี่ยผมไม่บอก ภรรยาด้วยว่าผม มีอาการเจ็บหัวเข่า นะฮะ พออาจารย์เทศนาไปแล้วก็ย้ำเตือนความเชื่อ ว่า เราถูก จัดเตรียมถูก ทุกสิ่งให้เป็นผลดีกับเราแล้วเราไม่เจ็บไม่ป่วยแล้วความเจ็บป่วยเป็นความบาปนะครับซึ่งเราได้รับการปลดปล่อยจากความบาปแล้ว เราจึงไม่ต้องเจ็บไม่ต้องป่วยอีกแล้วเราหายดีแล้ว แล้วผมก็ พออาจารย์เทศเสร็จอาจารย์ก็บอกใคร ตอนที่อาจารย์พูดถึงนะผมก็รู้สึกว่าพระเจ้าเรียกผมแล้วแหละ นะครับ ผมก็ ออกมานะฮะ ตอนที่ออกมายืนอาจารย์บอกให้พูดภาษาแปลกๆแล้วก็ สารภาพว่าได้รับฤทธิ์อำนาจจากพระเจ้าผมก็ทำตาม ขณะที่อาจารย์วางมือผมก็พยายามจะต้านไว้แต่ต้านไม่อยู่ ก็ล้มไปเลยนะครับ ตอนที่ล้มไปเนี่ยผมก็รู้สึกถึง การลิซ่านที่ทำงานอยู่นะฮะแล้วผมลุกขึ้นมาผมก็ขยับ ความเจ็บปวด หายไป ผมขอบคุณพระเจ้าผมขอบคุณพระเจ้าผมหายแล้วผมก็ยืนยันขอบคุณพระเจ้าแล้วผมก็ลองลุกลุกนั่งนั่ง นะฮะ หายไปเลยครับขอบคุณพระเจ้าครับสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่จริงๆครับขอบคุณครับ